สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวนะครับคอนโดให้เช่านะครับ Kave Town Shift นะครับก็อยู่ติดมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับเป็นคอนโดใหม่นะครับเพิ่งโอนนะครับเพิ่งแต่งเสร็จหมาดๆเลยนะครับ ก็ อยู่ตึก B นะครับชั้น 6 เดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยนะครับ ที่นี่นะครับ ประตูเป็น ดิจิตอลนะครับนี่นะครับใช้กดรหัสแล้วก็ ใช้คีย์การ์ดนะครับในการปลดล็อกนะครับ ด้านในก็เป็นห้องเฟอร์นะครับ ห้องนี้ห้องเฟอร์พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับครบเสร็จสรรพหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยนะครับ เป็นห้อง one bedroom นะครับ ขนาด 24.37 ตารางเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยเนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมี ห้องอาบน้ำนะครับ กั้นห้องกระจกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ห้องใหม่มือหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 095 902 2479 นะครับ สุขุมนะครับ หรือต้องการเลือกชมทรัพย์เช่าอื่นๆนะครับ เชิญแวะเลือกชมได้ที่เว็บไซต์ผมนะครับ www.homesiam.net นะครับ ก็เดี๋ยวพาชมด้านในห้องนี้กันนะครับ ก็มีครบนะครับ ไมโครเวฟ ตู้เย็น ทีวีนะครับ เคาน์เตอร์ ซิงค์ล้างจานนะครับ เฟอร์นิเจอร์ก็ครบนะครับ มีโต๊ะเขียนหนังสือ เตียงพร้อมที่นอน 5 ฟุตนะครับ พร้อมเครื่องนอน แล้วก็จะมีโซฟา 1 ชุด แล้วก็โต๊ะกลางนะครับ ไฮไลท์นะครับ ห้องนี้ติดตั้งลำโพงบลูทูธให้ด้วยนะครับ แบบติดฝ้าเพดานนะครับ นี่ 2 จุดนะครับ เดี๋ยวไปชม ด้านนอกกันหน่อยนะครับ ก็จะมีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะครับ ห้องนี้ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 095 902 2479 นะครับ สุขุมนะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 095 902 2479 นะครับ สุขุมนะครับสำหรับรีวิวคอนโดให้เช่าห้องนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ